ปัดเงิน เก้าแสน แดร์เลย์ปฏิเสธเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแล้ว ยืนยันมาจากสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมในไทยลีก สอง ว่าได้ล้มดีลแดร์เลย์ไปแล้ว เนื่องจากนักเตะตอบมาชัดเจนว่าไม่อยากลงไปเล่นในไทยลีก สอง แดร์เลย์กองหน้าชาวบราซิลของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกำลังเนื้อหอมที่สุดในตอนนี้ หลังจากถูกหลายๆทีมรุมจีบไปเสริมทัพในเกมรุก ไม่ว่าจะเป็นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่จากไทยลีก สอง และเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่จากไทยลีก หนึ่ง แต่ล่าสุดได้มีการยืนยันมาจากทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแล้วว่าได้ล้มดีลกับกองหน้าบราซิลรายนี้ไปแล้ว เนื่องจากนักเตะตอบมาชัดเจนว่าไม่อยากลงไปเล่นในไทยลีก สอง ถึงแม้ว่าน้องใหม่ลีกรองทีมนี้จะเสนอเงินเดือนให้ถึง เก้าแสน บาทต่อเดือนก็ตาม ทำให้ตอนนี้เหลือแค่เชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้หัวหอกรายนี้พิจารณา เช่นเดียวกับทาง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ไปให้กับแดร์เลย์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว